ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจีวรเก่าๆขาดแค่ผืนเดียว กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่สะเทือนไปถึงสรวงสวรรค์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสุดคลาสสิกในพุทธกาลที่อาจจะทำให้มุมมองเรื่องการหลุดพ้นของเราเปลี่ยนไปเลยก็ได้ครับ ใช่แล้วครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากอะไรที่ธรรมดามากๆ ก็คือจีวรเก่าๆเพียงผืนเดียวนี่แหละครับ แต่วัตถุที่ดูเรียบง่ายนี่เอง ที่กำลังจะเป็นชนวนของเหตุการณ์ระดับจักรวาลเลยทีเดียว เอ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ ที่แค่ผ้าผืนหนึ่งจะกลายเป็นกุญแจไขความลับของการหลุดพ้นได้ นี่คือคำถามสำคัญเลยนะครับ ที่เรื่องราวนี้กำลังจะให้คำตอบกับเรา เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่นี่เลย จีวรเก่าของพระอรหันต์ ตัวละครเอกของเราในเรื่องนี้ก็คือพระอนุรุทธเถระครับ ท่านเป็นพระอรหันต์คือบรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้วนั่นเอง อยู่มาวันหนึ่ง จีวรที่ท่านใช้อยู่มันก็เก่าแล้วก็ขาด ท่านก็เลยออกไปหาผ้าบังสุกุล หรือพูดง่ายๆก็คือเศษผ้าที่คนเขาเอาไปทิ้งตามกองขยะ เพื่อจะเอามาเย็บทำจีวรผืนใหม่ ซึ่งนี่ก็สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่า ท่านเป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษแล้วก็ไม่ยึดติดกับวัตถุใด ๆ เลยจริง ๆ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า การหาเศษผ้าธรรมดาธรรมดาของท่านในครั้งนี้กำลังจะนำไปสู่เรื่องที่น่าอัศจรรย์สุดๆ ของขวัญจากสวรรค์กำลังรอท่านอยู่ คือในขณะที่พระอนุรุทธะกำลังหาผ้าอยู่นั้นนะครับ ก็มีคนต้องเรียกว่ามีองค์หนึ่งเฝ้ามองอยู่เงียบๆค่ะ เธอคือเทพธิดาชาลินี ซึ่งในอดีตชาติเนี่ยท่านเคยเป็นพระยาของพระอนุรุทธะมาก่อน พอเทพธิดาชาลินีเห็นพระเถระกำลังลำบาก ก็เลยอยากจะช่วยใช่ไหมครับ แต่ท่านก็รู้ดีว่าพระอรหันต์อย่างท่านอนุรุทธะเนี่ยคงไม่รับของถวายตรงๆแน่ ท่านก็เลยเอาผ้าทิพย์ไปวางไว้บนกองขยะแบบเนียนๆเลย ให้มีแค่ชายผ้าโผล่ออกมานิดเดียว รอให้ท่านมาเจอเอง พอพระอนุรุทธะไปดึงชายผ้าที่เห็นออกมาเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ปรากฏว่าผ้านั่นมันยาวมาก ยาวถึง 13 ศอก คือมันทั้งยาวทั้งใหญ่ แล้วก็งดงามเกินกว่าผ้าธรรมดาธรรมดา ที่จะหาได้บนโลกใบนี้ไปไกลเลยครับ ถ้าเป็นเราเราท่านเจอแบบนี้คงตื่นเต้นสุดๆเลยใช่ไหมครับ แต่น่าสนใจมากครับ ปฏิกิริยาของพระอนุรุทธะเนี่ย ท่านแค่คิดในใจว่า โอ้โห ผ้าผืนนี้เป็นผ้าบังสุกุลชั้นเลิศเลยแฮะ คือในสายตาของท่าน มันก็ยังเป็นแค่ผ้าที่โชคดีเก็บได้จากกองขยะ แค่นั้นเอง แล้วจากจุดนี้ล่ะครับ การทำจีวรที่เหมือนจะไม่มีอะไร กลับกลายเป็นอีเวนต์ระดับจักรวาลไปเลย การทำจีวรครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คือต้องบอกว่านี่มันทีม All Star ชัดๆ เลยนะครับ เริ่มจากพระมหากัสสปะเถระเป็นคนลงมือเย็บ มีพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวามาช่วยตรงกลาง พระอานนท์พุทธอุปถากมาช่วยตรงปลาย แล้วก็มีพระภิกษุอีกตั้ง 500 รูปมาช่วยกันเตรียมด้าย แต่พีคสุดคืออะไรทราบไหมครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเสด็จมาทรงร้อยด้ายเข้ารูเข็มให้ด้วยพระองค์เองเลย แล้วเรื่องมันไม่ได้จบแค่นี้นะครับ ความสั่นสะเทือนมันไปถึงสวรรค์เลย เหล่าเทวดาก็อยู่เฉยไม่ได้ ไปบอกชาวบ้านให้เอาอาหารมาถวายกันใหญ่เลย ทางด้านพระโมคคัลลานะ ก็ไปเอาผลชมพู่ยักษ์จากป่าหิมพานต์มา ขนาดท้าวสักกะเทวราชยังต้องเสด็จลงมาช่วยประพรมพื้นจนมันแวววาวไปหมด คือบรรยากาศตอนนั้นมันต้องเหมือนงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ แต่ก็นั่นล่ะครับ ในงานใหญ่ ๆ แบบนี้ที่มีแต่เรื่องน่าปิติยินดี มันก็มักจะมีดราม่าเกิดขึ้นจนได้ มีพระภิกษุบางกลุ่มนะสิครับ เริ่มจับกลุ่มซุบซิบกันแล้ว มองว่างานใหญ่โตขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องน่าอัศจรรย์อะไรหรอก แต่มันคือการ show off ของพระอนุรุทธะชัดๆ ตรงเนี้ยคือประเด็นสำคัญของเรื่องเลยครับ เราจะเห็นการมองโลกสองแบบที่ต่างกันสุดขั้วเลย ฝั่งหนึ่งคือพระภิกษุบางกลุ่มที่คิดว่า เฮ้อ พระอนุรุทธะนี่คงอยากจะอวดว่าตัวเองมี power มีคนสนับสนุนเยอะ เลยจัดฉากทั้งหมดนี้ขึ้นมา แต่อีกฝั่งหนึ่งคือคำตอบของพระพุทธเจ้าครับ ท่านตรัสสั้นๆ แต่คมมากว่า คนที่ไม่มีกิเลสแล้ว เขาไม่มาพูดเรื่องลาภสักการะกันหรอก โอ้โห มันเห็นความต่างชั้นของการรับรู้เลยนะครับ ระหว่างการมองผ่านแว่นของกิเลส กับการมองด้วยปัญญาที่บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าก็เลยทรงใช้เหตุการณ์นี้แหละครับ เป็น case study สอนธรรมะที่ลึกซึ้งมากๆเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องหนทางที่ไร้ร่องรอย พระองค์ก็เลยอธิบายให้เคลียร์ๆไปเลยว่า ไอ้ของถวายมากมายมหาศาลเนี่ย มันไม่ได้มาจากพระอนุรุทธะไปขอใครมาเลยนะ แต่เป็นเพราะอานุภาพของเหล่าเทวดาเอง ที่เขาอยากจะมาร่วมทำบุญด้วย มันเกิดขึ้นเอง ไม่มีใครจัดฉากทั้งนั้น แล้วพระองค์ก็ตรัสพระคาถาที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยครับว่า ร่องรอยของบุคคลนั้นๆ รู้ได้ยาก เหมือนรอยของนกทั้งหลายในอากาศฉะนั้น เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากๆเลยใช่ไหมครับ ลองนึกดูสิครับ เวลานกมันบินไปบนฟ้า มันทิ้งรอยเท้าไว้ไหม ก็ไม่ มันทิ้งเส้นทางไว้ให้เราเห็นหรือเปล่า ก็ไม่ คือเราไม่มีทางตามรอยมันได้เลย วิถีของพระอรหันต์ก็เป็นแบบนั้นเลยครับ คือเมื่อท่านไม่มีกิเลสแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีใครบอกได้เลยว่า จิตของท่านจะไปที่ไหนต่อหลังจากปรินิพพาน เพราะท่านเป็นอิสระจากทุกภพทุกภูมิแล้ว จิตของท่านมีสิ่งที่เรียกว่า สุญญตวิโมกข์เป็นอารมณ์ พูดง่ายๆก็คือการหลุดพ้นด้วยความว่าง คือไม่ยึดติดกับอะไรอีกต่อไปแล้วนั่นเอง และนี่ก็คือข้อคิดที่เรื่องนี้ทิ้งท้ายไว้ให้เรากลับไปคิดกันต่อนะครับ ว่าถ้าเส้นทางของผู้ที่หลุดพ้นแล้ว มันไร้ร่องรอย แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากเส้นทางที่มองไม่เห็นนั้นได้บ้าง เรื่องนี้อาจจะกำลังบอกเราว่า เป้าหมายสูงสุดของชีวิต อาจจะไม่ใช่การสร้างชื่อเสียง หรือทิ้งอะไรไว้ให้คนรุ่นหลังจดจำก็ได้ แต่อาจจะเป็นการเดินทางไปสู่จุดที่เราไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้อีกเลย